ท่านคะเห็นจับมือกับพลเอกประวิตรเมื่อวานกลมเกลียวกันชื่นมื่น
เลิก เมื่อไหร่จะเลิกอ่าวเอ่ยถึงพลเอกประวิตรสักทีเธออะ
ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
เห็นเมื่อวานท่านชื่นมื่น
ทำไมเหรอเธอมีอะไรกับพลเอกประวิตรเหรอ
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีแล้วถามอะไรถึงเขาทุกวันน่ะ
ตกลงโกรธใครเนี่ย โกรธนักข่าวโกรธประวิตรโกรธกระแสปั่น
รำคาญ
อืม
เป็นอาการรำคาญผู้สื่อข่าวถามอยู่ได้ทุกวัน
อืมอืม
ปั่นกันอยู่ได้
ไปกันอยู่ได้
<laughs> คือกลัวมันจะเป็นจริงเหรอ
ปั่นจะเอาประวิตรมาแทน
ก็ก็อันนี้เป็นเป็นบรรยากาศที่เราตัดมาให้ดูนะฮะคนที่ถามนี่คือน้องไอซ์ป่ะเนี่ย นะ นะฮะ
ไม่หรอกผมว่าผู้สื่อข่าวก็ถามหมดแหละช่วงนี้ข่าวมันไม่มีอะไรโดดเด่น
ทุกคนอยากรู้หมดอ่ะ อืม
ก็จะดูจังหวะเนี้ยว่ามันมีจังหวะไหนที่เขาขบเหลี่ยมกันจริงๆจนกระทั่ง
มันก็มีประเด็นนี้แหละ
มันก็ไม่รู้ใช่ไหมวันไหนที่จริงไม่จริงอ่ะ
แต่วันนี้เองเนี่ยคุณวิษณุอยู่ๆก็ออกมา พูดถึงเรื่องของนายกรักษาการ คุณวิษณุเนี่ยบอกเลยว่านายกรักษาการเนี่ยมีอำนาจเต็มฮะทำอะไรก็ได้อยู่จนกว่าจะมีนายกใหม่ครม.ใหม่ เข้ามาถวายสัตย์พี่ถึก
คือ อันนี้เนี่ย มันมาจากอาจารย์พรสัน ชี้
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
เลี้ยงบุญชัยนิติศาสตร์จุฬา
อาจารย์พรสันเลี้ยงบุรชัยบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้น
อ่าฮะ
มันจะเรียกเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องเรียกว่าคอรมอรักษาการ เนี่ย
ฮะเพราะว่านายกสิ้นสภาพก็ครม.ก็ไปทั้งหมด
เพราะว่า เมื่อนายกพ้นตำแหน่งเนี่ยเราในระบบของเราเนี่ย นายกเป็นคนมันมีการทูลเกล้า เอ่อโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกก่อนโดยประธานสภาใช่ป่ะ
อืม อืม
แล้วนายกเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ คนที่ รับสนองว่าการตั้งตั้งครม.เพราะฉะนั้นนายกอ่ะเมื่อนายกพ้นตำแหน่งปุ๊บเนี่ย
อืม
ครม.ทั้งตำแหน่งทั้งคณะทั้งพ้นหมด
อืมอืม
ครม.ต้องพ้นทั้งคณะมันแปลว่าครม.ทั้งหมดเนี่ยเป็นครม.รักษาการ
ครับ
แล้วอาจารย์พรสารก็บอกว่ามันน่าจะมีอำนาจที่
จำกัด
ทำไม่ได้ในหลายอย่างมีอำนาจที่จำกัด
อืม
อย่างเช่นการที่จะตกลงเรื่องสำคัญเรื่องอะไรต่างๆนี่คือคุณต้องมีมารยาทรอรัฐบาลใหม่
แต่มันเป็นเออมันเป็นเรื่องมารยาทใช่ไหม
อืม
มันน่าจะด้วยเพราะว่ามันโดยอำนาจเต็มเนี่ยมันไม่มันไม่เหมือนกับเอ้ยคุณจะเสนองบประมาณอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ไง
คือมันมีเรื่องของการยับยั้งชั่งใจซึ่งมันเป็นเรื่องของประเพณีการปกครอง
ฮะ
ปกติก็คือว่าคุณไม่ได้ยื่นยงกับประชาชนแล้วพอคุณเป็นพอคุณพ้นจากครม.เออคุณไม่ได้เป็นครม.แล้วและเป็นครม.รักษาการเนี่ยเท่ากับว่าคุณไม่ได้ยื่นยงกับประชาชนแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใช้อำนาจแบบจำกัด
อ่า ครับ
แต่ว่าปัญหาคือมันอาจจะไม่ได้มีกฎหมายอะไรชัดเจนขนาดนั้นไง
มันอยู่ที่ธรรมเนียมปฏิบัติที่พี่ชูกำลังพูด
เนี่ย
ทำ
อ่า
คืออาจารย์พรสาร
ธรรมเนียมปฏิบัติมารยาท
หรือมารยาททาง
บอกว่า
จริยธรรม
การเมืองอ่า
อาจารย์พรสารบอกว่าบทรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกเจ็ดและหนึ่งเจ็ดศูนย์นั้นใช่ไหม
อ่า
เอ่อส่งผลให้ครม.ทั้งคณะต้องพ้นไปด้วย หาใช่เป็นการพ้นไปเฉพาะตัวนายกเท่านั้นใช่ไหม คือพ้นทั้งคณะเป็นหลักความไว้เนื้อเชื่อใจหัวหน้าบริหารของฝ่ายสภา เมื่อคนที่รับความไว้วางใจสภามีอันต้องพ้นตำแหน่งไปทีมงาน ที่มาจากการเลือกของเขาหมายถึงตัวนายกเนี่ยก็ต้องพ้นไปจากตำแหน่งด้วยเป็นกลไกระบบระบบรัฐสภานั่นเอง
อืม
หมายความว่าจะไม่มีการไล่เรียงลำดับรองนายกใดทั้งสิ้น แต่คณะรัฐมนตรีทั้งคณะที่มีคุณประยุทธ์เป็นนายกนั้นยังต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปในฐานะรัฐบาลรักษาการ caretaker จนกว่าจะมีการแต่งตั้งนายกใหม่เพื่อตั้งครม.ใหม่แล้วมีอำนาจหน้าที่แค่ไหน ตามหลักรัฐธรรมนูญบอกว่ามีอำนาจน้อยกว่ารัฐบาลปกติอย่างมีนัยสำคัญการปฏิบัติหน้าที่นี้จะเป็นไปอย่างจำกัดและยับยั้ง เพราะตัวเองไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับสภาส่งให้มีความชอบธรรมในการใช้อำนาจบริหารดังเดิมแล้ว ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกเก้ามีเจตนารมณ์กำหนดไว้ชัดเจนว่าไม่ต้องการให้รัฐบาลรักษาการมีอำนาจใดๆมีการใช้อำนาจใดมีผลไปสร้างภาระผูกพันต่อครม.ชุดต่อไป
ครับ ครับอันนี้คือสิ่งที่คุณอาจารย์พรสารออกมาพูด
ใช่
แล้วพูดชัดเจนว่ารัฐบาลรักษาการมีอำนาจที่ไม่ไม่เท่ากับรัฐบาลปกติต้องมีอำนาจน้อยลง
โดยหลักการเลย
โดยหลักการแต่วิษณุเนี่ยอ้างว่ามีรักษาการเต็ม
อ่ะ โดยอ้างอิงอ้างอิงรัฐธรรมนูญด้วยนะ อาจารย์พรสารบอก
อืมแต่วิษณุอ้างว่ามีอำนาจเต็มทำอะไรก็ได้อยู่จนกว่าจะมีนายกใหม่ครม.ใหม่
ใช่คุณวิษณุบอกว่านายกรักษาการ นะฮะมีอำนาจทำได้ทุกอย่างสามารถปรับครม.ก็ได้เพราะเคยมีมาแล้วในสมัยคุณบรรหารศิลปะอาชาที่สมัยนั้นยุบสภาและปรับครม.ทั้งนี้จะต้องมีนายกรัฐมนตรีรักษาการและครม.รักษาการเพราะเราจะขาดครม.ไม่ได้เนื่องจากหากเกิดปัญหาขึ้นใดเช่นสึนามิปัญหาใดๆจะต้องมีครม.คอยแก้ปัญหาเพื่อสั่งราชการ นี่คือมุมมองของคุณวิษณุเครืองาม
บรรหารเหรอ บรรหารสมัยยุบสภา แต่คุณบรรหารแกก็เป็นนายกที่มาจาก มาจากการแต่งตั้งนะของสภาใช่ไหมมาจากการเลือกตั้งแล้วก็สภาเลือกเข้ามาใช่ไหม
การเลือกตั้ง อ่าฮะ
ไม่ใช่เป็นนายกที่แบบว่าไม่ใช่แบบนายกพ้นไปแล้วครม.อันนั้นคือการพ้นอีกแบบหนึ่งอันนั้นคือกรณีที่ยุบสภาแล้ว
อืม
แล้วอยู่ระหว่างที่เขาอยู่ระหว่างที่เขากำลังเลือกตั้ง
ครับ
ซึ่งอันนั้นเป็นระหว่างเลือกตั้งผมคิดว่าอันนั้นมันน่าจะมีความจำเป็นอะไรบางอย่างก็แบบเขาก็ตั้งได้
อืมอืม
แต่ในเคสนี้เนี่ยในเคสที่บอกว่าประยุทธ์พ้นไปแล้วจะให้สมมติประวิตรไปรักษาการ ประวิตรจะเป็นรองนายกคนที่หนึ่งเนี่ย ประวิตรจะทำหน้าที่แทนนายกเนี่ยจะไปทูลเกล้า แต่งตั้ง รัฐมนตรีเหรอตลกอ่ะ
ก็
พี่ชูว่าไง
ผมว่าโดยหลักการแล้วทำไม่ได้อยู่แล้วแต่โดยเหตุฉุกเฉินและภาวะจำเป็นอ่ะ
อันนั้นอาจจะมี exception ได้
ใช่มัน
ยกเว้นได้
ไม่เขาทำได้เขาทำได้อย่างนี้คือคือทำได้อย่างนี้คือ
ก็จะต้องมี
สมมุติว่า รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ขาด เอ่อเกิดลาออกอะไร
ก็ปลัดกระทรวง
ก็ให้ ให้รัฐมนตรีว่าการพาณิชย์เนี่ย รักษาการตำแหน่งนี้ไปเลยอะไรเงี้ยหรือรัฐมนตรีอุตสาหกรรมออกให้รัฐมนตรีช่วยอุตสาหกรรมรักษาการอะไรแบบนี้มัน
อืม
ครับ
ทำได้ไง
อืม
เป็นคำสั่งแต่ไม่ใช่ไปบอกว่าไปโปรดเกล้าแต่งตั้งรัฐมนตรีนี่ไม่น่าจะใช่นะ
ไม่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 น่าจะไม่น่าจะใช่ฮะไม่ไม่มีอำนาจจะอะไรจะทูลเกล้าแล้วเป็นนายกรักษาการใช่ไหมคือพ้นมาแล้วพ้นมาแล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรกรณีนั้นก็ไม่ใช่กรณีจำเป็นด้วยมีอะไรต้องแต่งตั้งคนรีบด่วนขนาดนั้นเหรอฉุกเฉินเหรอ
ไม่ไม่ใช่นะ ไม่น่าจะใช่แล้วนะ เพราะมันจะมันกำลังรอตั้งรัฐบาลใหม่รอเลือกตั้งใหม่อะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นที่พูดกันหมายความว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินสามารถ
ฮะ เช่นกรณีอย่างที่วิษณุบอกว่าถ้าสึนามิแน่นอนฮะคุณก็ต้องมีอำนาจสั่งการคุณเป็นนายกรักษา
ใช้ สึนามิขึ้นมา อืม
มีมันก็มีอำนาจสั่งการ
การมันก็มีอยู่แล้ว ใช่ไหมกรณีเกิดภัยพิบัติอะไรต่างๆใช่แต่ว่าการแต่งตั้งคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจำเป็นคุณก็มีระบบราชการที่จะรองรับอยู่แล้ว
แล้วแต่งตั้งครม. ใหม่ได้ ปรับครม. ได้ด้วย อืม
คุณก็เอาปลัดกระทรวงมาทำงานอยู่แล้ว
มาทำงานแทน
เอ่อก่อนหน้าเคยมีการถกเถียงกันด้วยว่าไอ้ รัฐบาลรักษาการหรือรัฐมนตรีรักษาการเนี่ยมันจำเป็นขนาดไหนบาง ตอนที่เขาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เลยบอกเลิกไปเลยไม่ต้องมีเลยแล้วก็ให้ปลัดกระทรวงเลยซึ่งก็มีคนค้านกันก็ผิดหลักอยู่เหมือนกันนะฮะ
ฮะฮะ
ผมคิดว่ากรณีรัฐบาลรักษาการมันก็ต้องใช้อำนาจอย่างที่อาจารย์พรสารพูดนี่แหละมีอำนาจแบบจำกัดและยับยั้งคือแปลว่าต้องรู้จักยับยั้งการใช้คือต้องใช้เท่าที่จำเป็นจริงๆ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีไปอนุมัติงบก็ไม่ได้ คุณอนุมัติงบล่วงหน้าผูกพันกับอะไรเงี้ยไม่ได้เ
ไปนำงบไปตั้งปลัดกระทรวงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อออย่างเงี้ยไม่ได้
มันไม่ได้คุณ
อืม
ฮะ
ตั้งคนรักษาการแทนปลัดกระทรวงอะได้
ป ปปัญหาก็คือว่าผมคิดว่าปมหลักมันอยู่ที่ว่าถ้าสมมุติว่าพลเอกประยุทธ์พ้นไปโดยแปดปีมันก็จะเกิดนายกรักษาการเกิดครม.รักษาการและบิ๊กป้อมก็จะเป็นคนรักษาการนั้น แล้วรักษาการจนกว่าจะมีครม.ใหม่ถูกไหมฮะ
อ๋อนี่คือเรื่องราวที่มันคุยกันอยู่อ่า
ประเด็นคือว่าถ้าสภามันโหวตไม่ได้อ่ะ
อืมก็ยาวไง
ก็ยาวไง
แล้วทีนี้จะมาเถียงกันว่ามีอำนาจยุบสภาไหมผมก็ยังยังจะเถียงวิษณุอยู่นะ ผมยังสงสัยอยู่นะว่ามีอำนาจยุบสภาหรือเปล่า
ไม่มีก็ไม่ได้สิพี่
เออ
ถ้าไม่มีแล้วจะมีทางออกยังไง
<laughs>
ไม่แต่ท่าทีที่พลเอกประวิตรพูดเนี่ยเอ้ยขออภัยที่คุณ
มันจะเริ่มต้นเริ่มต้นใหม่ยังไง
คุณวิษณุพูดเนี่ยมันมันดูแล้วแสดงว่า กำลังจะบอกว่านายกรักษาการเนี่ยมีอำนาจเต็ม ซึ่งมันน่ากลัวอย่างที่พี่ชู
เขา
ไม่
กำลังจะบอก
จะปู
เต็ม
อ่า
คือหมายถึงว่าเขากำลังจะปูทางไป
เขากำลังจะปู
ปู
ให้
เออ
ทาง
มี
เออใช่
เพราะคุณคุณก็จะจัด มีโอกาสสูงมากที่คุณจะจัดตั้งครม.ไม่ได้
อ้างนู่นอ้างเนี่ย อืม
เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นนายกรักษาการที่มีอำนาจเต็มราวกับนายกรัฐมนตรีที่มาจากประชาชนเจ็ดเดือนต่อจากนั้น
อย่าบอกนะว่าจะต่อไปถึงอีกแปดปีรักษาการไปเรื่อยๆไม่เลือกตั้ง
ก็
ก็ถ้าเกิดว่าตีความแบบพี่ถึกบอกว่ายุบสภาไม่ได้ด้วยดีนะมัน
เออ เออ
มันสตาร์ทไม่ได้นะ
เออมันก็อาจจะบอกว่า เดี๋ยวสิเดี๋ยวมันจะตีความกับว่ายุบสภาได้หรือเปล่าไงเนี่ยน่าสงสัยอยู่ เฮ้ยแต่มันก็น่าสงสัยจริง
ไม่อยากจะคิดเรื่องนั้นเดี๋ยวเอาเอาเรื่องนี้ผมไม่คิดไกลผมไม่คิดไกล
เออ แล้วก็ทีนี้เออในแง่นี้เนี่ย วิษณุบอกว่าต่อให้ประยุทธ์เนี่ยโดนวินิจฉัยว่าครบแปดปีแล้ว เอออยู่ต่อไม่ได้เนี่ยประยุทธ์ก็รักษาการได้นะ
ใช่
โอ้
แต่คิดว่าประยุทธ์คงไม่ทำอย่างนั้นวิษณุบอก
วิษณุบอกประยุทธ์คงไม่ทำอย่างนั้น
อืมเท่านั้นเอง
แต่ว่ารักษาการได้
อ่าปู
รักษาการได้
อย่างนี้ก็ปูทางไปที่พลเอกประวิตร
รักษาการได้
อืม
ครับ
คุณโอ้โห
วิษณุก็ไม่ปูทางหรอก ผมว่าวิษณุก็ เอ่ออะไรหาทางหาช่องไปเรื่อยๆ
แต่ แต่การรักษาการไม่ใช่ไม่มีปัญหาจำได้ไหมคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ตอนยุบสภาแล้วเป็นรักษาการก็มีคนพยายามจะบีบให้ลาออกด้วยนะลาออกจากรักษาการด้วย
รักษาการ ถูก ลาออกแล้วไม่ให้เลือกตั้งด้วย โอ้โอเคแต่ว่า
เนี่ยคุณวิษณุอธิบายอย่างนี้กรณีที่นายกไปต่างประเทศจะไปอเมริกาเนี่ย
ฮะ
ก็ให้พลเอกประวิตรเนี่ยรักษาการใช่ป่ะ เออแต่ถ้าประวิตรป่วยก็จะเป็นผมรักษาการ แต่อันนี้ ประยุทธ์พยายามไอ้วิษณุพยายามที่จะ แถไปอีกทางหนึ่งไม่ใช่อย่างที่อาจารย์พรสันพูด คือคืออันนั้นประยุทธ์ยังไม่ได้พ้นไง การรักษาการเวลาไปต่างประเทศมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าฮะ
มันไม่ใช่เรื่องของคุณนายกพ้นตำแหน่งนายกพ้นตำแหน่งนั้นมันคือครม.พ้นทั้งคณะนะ
ฮะ
อืมครม.พ้นทั้งคณะนะคุณไม่ใช่แล้วคุณไม่ใช่รัฐมนตรีแล้วแต่คุณแต่คุณต้องรักษาการรัฐมนตรีอยู่เท่านั้นเอง
คือที่พูดกันเนี่ยนะมันมีประเด็นเรื่องนายกแปดปีใช่ไหมฮะแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ใช่
ตายคาสภา
ด้วย ถ้าตายคาสภาคือถูกยุบยุบยุบสภาปุ๊บมันมันออกไม่ได้
อ่ามีสองกรณี ไม่ใช่ กรณีลาออก กรณีลาออกก็ก็คือกัน ถ้าลาออกก็คือจะต้องมีรัฐบาลรักษาการจนกว่าจะมีครม.ใหม่
อืม มีครม.ใหม่มีการเลือกตั้งใหม่พูดง่ายๆเลือกตั้งใหม่หรือว่าแต่งตั้งปรับครม.ใหม่ ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าลาออกนายก
ลาออกไม่ไม่ก็ต้องโหวตใหม่ในสภาฮะ
ครับครับ
ต้องโหวตใหม่ก็คือล้มไปเลยรัฐบาลนี้ก็โหวตใหม่ในสภา
ล้มไปเลย ครับ
ก็อาจจะได้ชุดเดิมเพราะจำนวนเสียงสสมันสัดส่วนเดิม
อืมนะฮะแล้วก็มีสวด้วยเนี่ยนะครับ